สวัสดีค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวอีกประมาณ
วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเอมมิกา ลำเพลิน Official นะคะ
ที่แรกก็ว่าสิบ่ทายดอกเห็นบ่
แม่นเห็นเห็นคนถ่ายหลาย
เห็นพี่มา ว่าสิบ่ทายพี่ไม่มากพี่ฮอดดีมากเดี๋ยวไปเห็นพี่แบงค์ถือโทรศัพท์เอาทาย
อะเออถ่ายก็เลยถ่ายซ้ำ
มันต้องไปถ่ายจากข้างล่างมันค่อยแจ้ง
ที่นี่ก็แจ้งกัน เป็นกิจกรรมสีชมพูนะคะ วันนี้
ใช่ อันนี้คือมีมีเฉพาะสีชมพู แต่ว่าเขาใส่เสื้อสีส้มเพราะมื้อนี้มันเป็นมืดหักใส่
ย่ามันรางวัลเขาได้หลายๆจะมาให้ที่หลังกันแล้วกันเลิศ
คือขิงแท้ท่านประธานขิง
ไม่ได้ขิงนี่นี่ก็ตามความจริง
น้องๆช่วยกันดีมากเลยค่ะ มีไอฮอตกินน้ำบอก
สีเราจะเอา
ไปซื้อไปซื้อน้ำมากินกันนะครับพี่ฮอตให้ห้าร้อยวันนี้
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
สี่หนึ่งสองสามประธานหนึ่งกำกงหัว
ที่แรกที่แรกก็งงอยู่เลยหมอลำเขาคือบ่อยากมาอยู่สีนี่เข้าใจแล้วบัดนี้ก็จะควบมวลครับ
ใช่เพราะว่ามันสิได้เห็นความร่วมมือของวงหนึ่งกับวงสองแบบซอยกัน
save งบประมาณด้วย
มาอยู่สีชมพู สีชมพูน่ารัก
ที่จริงก็คือ
เอาอะไร
อันนี้เด็กก็มาอยู่สีนี่ตัว
แต่ว่าหนูเห็นคือเขาบ่เป็นเนี่ย
เป็นหยังเป็นหยังว่าจะถามเป็นถามจังซี่เนาะ
ถามสิ
ตอนนี้ชุดเสื้อผ้าเราก็ mix and match
ระเบิดเป็นแสน
ป้า
จะว่าบนเป็นแสนแสนสาหัส
เสียนสาหัสค่ะ
เป็นทุ่มทุนสั่งครับ
เสียนสาหัส
ไม่เป็นแสน
น้ำพูดอะไรนี่
แหล่บอ
สนามกีฬา
บอสวย
โอ้ ได้ไหมขอร้อง
ได้เบอร์โพดใดก็มู
ผู้ใด
โอ๊ย
ผู้ใดคือกันแกล้งเขาคือแก
ผู้ใดคือเปิดเพลงค่ะ
อ้าว
ผิดเพลงแน่พ่อใหญ่
เปิดเพลง
จะยิ้ม
เลี้ยงควายเปิดเพลงก่อนเนี่ย
โอ้
หญิงไทยใจงาม
คือจังว่าเห็นเขาถ่ายคลิปนี่ล่ะ
เดือน
บอกเขาจะเปิดแต่โดนเลยไอ้
เดือนพราว
อันนี้เป็นเป็นงานแบบผู้หญิงผู้หญิง
ราวเวววาวระยับ
แม่ที่เก่าขอร้อง
เป็นงานผู้หญิง
เป็นงานที่แบบผู้หญิงแท้
ไปตัดไม่ไผ่น้ำชา
แล้วไปซื้อ
แล้วจะแต่ถ้าสิแต่งธีมกุมารทองบ่
บอกคอยสร้างมันคอยสร้างลูกชิ้นไว้
นี่
มาจุก
อันนี้ก็ตัดมาได้พี่น้องการบอกผ้ากับตัดมาแล้วกันเราทีละการนี่สิค่ะ
บอสขับรถไปค่ะ
เอาหมื่นก็การนี่
ไปใส่เอาอย่าง
รถมอเตอร์ไซค์นี่
จะเสียไปเฮ็ดหยังพี่เมีย
ไปเอานี่หน่อย
ตั้งหมื่นอัน
น่าจะเสร็จแล้วแหละ บอกว่าของ
เอากระเฮ็ดไม่กวาดเลย
ของ
ไม่กลัว
เห็นไหมกวยท่ามะพร้าวแข่ง
สรุปศิลาศิลาสีหรือบุญกระทินไม่ไม่กลัวกลัวหรอกหนาเลย
ต้องสติ
ปัดเป่า
เออ
เขาใส่ทหารนกยุ่งเขาใส่หมกหวานเป็นบางเตา
เล่น versus ตายแล้วตอนนี้ เพื่อความชนะเขาเอาหมดทุกอย่างครับตอนนี้
เอาออกซะสั่น
เพราะว่าที่เป็นผีสางนั่งใหม่เอาบนหลังแต่งแต่งขันหาขันแปดเพื่อสิอัญเชิญด้วยครับนี่อัญเชิญผีมาซอยเฮา
บ่ได้ทางไหนก็ทางหนึ่ง
มันเสร็จหมอยาวบวงสรวงแล้วนะตอนสุดท้าย
มาละสิ มาปวดมาผายลูกหลานตาวิ่งเถอะเนาะ
สี่เหลี่ยม
ใช่ไว้หมอ
เฮลิคอปเตอร์ออกแล้ว
รถคันนี้คือออกดีเลยวะ
คือคนมันเกี่ยวของรถมัน
ห่อห่อ
นับสั้นก็ได้หนึ่งสองหนึ่งอันได้นับหนึ่ง
บอมันยาก
แอดมินไม่กับมา
สองสามสี่อาจจะจันชั้นสี่
มาอันเบิ่งงานเด้มาตรวจ
มาสมัครเป็น
มาตรวจงานบ่แม่
เขามาสมัครเป็นลูกทีม
บ่ให้มีสีตี
ขึ้นยากตะแคร่ด้วย
มา
ตะแคร่นี่มันเสียขึ้นยังไง
นี่นะคะ
มีไหมล่ะตะแคง
แบงค์เดี๋ยวเบาเรื่องงานก่อน
ถ้าไม่มีก็ได้แต่มีก็ดี
เขาจะอ่านไปจัดรถไฟ
ไป
แบงค์
เหรอ ไปก็ได้
ฉากเราจะเอาขึ้น
ความหมายก็คือว่าทางกระสันอัน
เดี๋ยว
มีอยู่ในฉากนี้
มีฉาก
มีจริงเหรอ
จริงๆมีจริง
ใช่ครอบด้านหลังนะ
แมน
ครอบหลังรถคันนี้อืม
เป็น backdrop backdrop มีฝาท้ายใส่ฝาท้ายนี่
นี่เหมือนแบต
พี่เออพี่เออคือลงทุนแห่สายยกขีตาแห่ด้วย
โอ้เขาสิไปจัดใส่ อันนี้เขาสิคนไปไว้ของแบงค์เลยหรือว่า อืม
เจลืมเปลี่ยนลงละ
อันนี้คือของที่จะทำรถอยู่แล้วใช่ไหม
แมนบอแล้วก็มีอุปกรณ์นู่นนี่นั่น
ผ่ามีแต่สีขาวเลยผ่าไว้รถ
อืม เลยสีขาวกับสีชมพู
ได้
เอเมียรถเฮาไปแห่นะบ่
มาแล้วก็ได้ผ้าด้ามมา
รถเฮาไผสิแห่
ไผสิครับ
สโลมบักหลายหนึ่ง
แมนเรามีสะโดงพระพระดาม
อืม
เขาเอาสโลงปูพื้นบ่
อันนี้เฮ็ดมือใดนี่อยู่หลังรถ
มื้ออื่นมั้ง
ส่วนสมาชิกอยู่ในขบวนบ่มีเสื้อผ้านุ่งเด้
ฮะ
เอาอีหลีเพิ่นบ่ให้นุ่ง
เพิ่นว่าให้นุ่งเลยเตะ
พี่แบงค์
ว่าสิไปหาผ่าสีเขียวกันได้เขียวนี่เลย
ให้พี่ให้พี่ขวัญมานุ่งผู้เดียวเด้อ
ก็เลยบ่เอา
ก็เลยหยุดก่อน
มีควันบอกว่าอยากนุ่ง
เขียวนี่แหละแล้วไม่เขียวนี่
เอาตามหมวกแม่ก็บ่มีเสื้อผ้านุ่งแล้วเนาะ
ก็เลยหยุดก่อนมาได้มาได้มาได้
ตามธีมเหรอ เห็นธีมอันนี้บ่คันอันเฮียเทียนอุบลไหม ยืน
อันอย่างเดียวนี่
พี่น้องฝากติดตามด้วยครับ ผมติดตามสีชมพูนะครับนี่พี่เหี่ยวพี่เอิญตั้งแต่เศร้าบ
เจอสิเป็นตะมือคือเขา
ตั้งแต่
ริ
ยายบ่อยน้ำแน่ยายบ่อย
เก้าโมงเป็นต้นไป
แต่ว่าเฮ็ดเบาๆล่ะตอน
น้ำแน่นะ
จ้าเบาๆ
แรกก็ได้ ตอนที่สองกัน
ยายบ่อยน้ำแน่บ่ถึงยายบ่อยน้ำแน่
อุ้ย มงลง
ย้อนว่าสีเฮาว่ามันอุ้ยพี่บอยเบิ่งเส้นเลือดในประสาทแตกเลย
ฝากไว้นะครับทุกคน
คิดลาย
บอเอาออกให้เอา
ใครโทรมา
อ๋อจะเอาเสือเต็มตาแบบนี้บ้างใช่ไหม
อุ้ย
เอาแก้วน้ำโค้กเขาหายไปไหนอ่ะ
ฟ้องไปใส่
อยู่นี่แหละ
นั่นดิ
ผู้ใดกินนะ
เม็ดมันมาอย่าง
เอากูหัวกัน เอา
ความหาเธอ
ผู้ใดกินน้ำโค้กเหรอ
เอียงเอียง
เทน้ำโค้กมาบ่ทันได้กิน มีคนกินแล้ว
จักไปใส่โอ้โหมันยังเขียนซิงอีกซิงอีกไปใส่บุเจะควงถือลงไป
บ้าติถือไว้นี่ล่ะ นี่นะคะฝากติดตามอ่าฝากเป็นกำลังใจหรือจะสมัครเป็น
มาแล้วเขาขี่รถไปสอบ
สปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์สีชมพูได้นะคะ
แล้วก็
สีน้ำเงินเขานำไปแล้วหมื่นกว่าบาท
แบกดอกเอาเอารถเอมี่มา ให้เอมี่เอามาลงไว้ที่เก่า
แล้วเราไปไหน
อันเอาเป็นเป็นปราสาท
ภาษาเรามั่งใส่
เอาเพียงไอวานปีนันเด
หรอ
จะมางออก
นี่มันภาษาจริง
แต่ว่าเก่าดิเก่าของมันเก่า มันเป็นสีสนิมสีทอง
ไม่ไม่นิ่วเหรอ
ไม่เป็นโฟม เพราะว่ามันเป็นยางเป็นยางที่เกิดแดด
ก็ยังไม่ได้อยู่
ใช้ได้ แต่ว่าแมนสวยเลยล่ะมันค่ะ
เดี๋ยวระวังปากตาเป็นกล่องอะไรนี่
อีกรอบ
แม่เสือสาว
ว่าไหนกรอบซื่อๆเด้
ในตา
กรอบปวดสาวเนี่ย
อยู่ไส
งานคู่เหรอ
เอา
บ่ทันได้เฮ็ดหยังแล้วอยู่
ไปเลยเรื่องเขาสิมีสามมีไข่
ก็คู่กันไปเลย
เออเพราะว่ามันบ่มีไผ่มีแม่พอคู่นี้แล้วอันนี้
ค่ะพี่น้องเอ่อคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจั่งใดก็ขอขอบคุณพี่ฮอดดี้นะคะ
ขอบคุณ
ที่เลี้ยงน้ำแล้วก็กับข้าวอ่า จั่งใดก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้สีชมพูด้วยค่ะเด้อยังรับสมัครสปอนเซอร์หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
บางอย่างมันก็เป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใช้
ค่ะ จั่งใดก็บ๊ายบายค่ะพ้อกันใหม่ค่ะ
แต่ว่า แบงค์แล้วอันนั้นหลังอัน
กัน
เดี๋ยว.